สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งซาวโปรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาจัดชุดกันแบบง่ายๆ แต่ฟังโคตรดังฟังโคตรนุ่มเบสเหลือเฟือเลยนะครับ กับลำโพง สิบห้า นิ้วของ JBL SRX เจ็ดหนึ่งห้า ครับ ตัวนี้ขับด้วย Power Mix นะครับ ของ Yamaha ตระกูล EMX ห้าศูนย์หนึ่งสี่ ซี มีเอฟเฟกต์ในตัวมี อี คิว ในตัวมี Power ในตัว เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่า ดังใสชัดเจนเบสเหลือๆนะครับ ตัวนี้ใครไว้รับงานหน้าบ้าน รับงานพูด รับงานอีเวนต์นะครับ ร้องคาราโอเกะในห้องในบ้านได้หมดกลางแจ้ง เดี๋ยวเราเปิดกลางแจ้งเนี่ยแหละครับ ลั่นให้ดูนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
แต่ความเสียใจประจำมันก็อาจมีเพ้อมีฝันแต่เพียงไม่นานก็คงรู้ตัว ขอโทษเธอสักคำหากไม่ทำให้เธอต้องกลัว ที่พูดจาลิ้นรัวว่าร้องว่ารักอะไรให้ฟัง เป็น ได้เพียงแค่ชายขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทร บอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาไวกว่านี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันบินลงไม่อ่านฝันไม้งามให้ลง
ตัวนี้นะครับแม่เหล็กใหญ่มากครับไว้แหลมเจ็ดห้าศูนย์
มาเป็นของฉัน
มันเริ่มเทิ่มเลยนะครับ ตัวนี้ใส่กิ้งครับ
แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะบินคงได้แค่ฝันไม่มีทางได้ไปเพราะขวานของฉันไม่คม โลกสามฟิวเจอร์แบนไว้ บางทีคนที่ใช่แม่งก็มาช้าเกินจริงหรือเปล่าวัยรุ่นเว้ย วันนี้เจอคนที่ดีกว่าแต่เรากลับพลาดไป ไม่เป็นไร ฟ้าต้องเข้าข้างเราบ้าง เฮ้ย ช่วยร้องหน่อย เป็น ได้เพียงแค่ชายขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทร บอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่ไม่ไวกว่านี้ ว่าเพชร
สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สองแปดเก้าหนึ่งครับ
ไม่อ้างฝันไม้
หนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ
ให้ลงมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะบินคงได้ แค่ฝันไม่มีทางได้ฟันเพราะความของฉันไม่คม